สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้า1คมชัดลึกค่ะ
รายการที่จะเสิร์ฟข่าวเด็ดๆประเด็นร้อนๆให้คุณได้ชมก่อนใครเผื่อพรุ่งนี้เช้าเดินไปที่หน้าแผงครับจะได้ไม่ตกกระแสแน่นอน
ค่ะสวัสดีคุณเกรียงศักดิ์นะคะแหมไม่เจอตั้งหลายวัน
ครับ สวัสดีครับ <laughs> เห็นผมหน้าตาสดชื่นขึ้นไหม
โอ้โหแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยค่ะว่าแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยข่าวสารยังคงมีมากมายอย่างต่อเนื่องนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ ข่าวสารยังเคลื่อนไหวอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เป็นหน้าที่ของกองบรรณาธิการเหมือนเดิมครับที่จะต้องรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อกลั่นกรองให้ครบรอบด้านเพื่อเสนอคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
ค่ะว่าแต่ว่าเช้านี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
โอ้โห เช้าวันนี้ครับเป็นข่าวที่ใหญ่ ใหญ่ก็คือความดังของเมื่อก่อนจำดาราสาวเซ็กซี่ได้ไหมที่แบบเช็ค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 คุณยู่ยี่ฮะ
อะไรเช็คขอท่าเมื่อกี้ใหม่อีกรอบได้ไหมคะหนึ่งสอง <laughs> คุณยุยี่พอรู้จักนะแต่เช็คคงไม่ทัน
<laughs> ที่มีเช็ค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 เนี่ย ตอนนั้น ครับ ตอนนั้น โหดังมากครับคือทุกวันนี้ที่เห็นแบบคนเวลาถ่ายภาพลงอินสตาแกรมหรือ Facebook ที่แบบจะมีแบบหลิวตาแบบยิ้มที่มุมปากอ่ะนี่ฮะที่มาจากคุณยู่ยี่อ่ะ10
ค่ะ
กว่าปีแล้วนะ
คือเขาเป็นต้นฉบับของความเซ็กซี่เลยใช่ไหม
เป็นต้นฉบับ ใช่ครับ
อ่ะพอนึกออกแล้วคุณยุยี่ความเซ็กซี่เกี่ยวอะไรกับข่าวหน้าหนึ่งวันนี้คะ
ความดังของคุณยู่ยี่ที่ดังในวงการบันเทิงวันนั้นนะครับวันนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นดังในแง่ลบก็คือว่าวันนี้เจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินดอนเมืองครับจับคุณยู่ยี่ได้แล้วก็ตรวจค้นเนี่ยที่ตัวเนี่ยพกโคเคน 5 มิลลิกรัม
ค่ะ โอ้ ก็คือเป็น
5 มิลลิกรัมเหมือนจะน้อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับโคเคนนี่ถือว่าปริมาณเยอะครับ
ค่ะ โอ้โหเป็นดาราอดีตดาราดังท่านหนึ่งที่หันไปเกี่ยวข้องกับวงการยาเสพติดอีกแล้ว
ครับ ก็เธอก็รับสารภาพนะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ผู้ค้าหรือไม่แต่เก็บไว้เสพเอง
ก็คือไม่ได้เป็นเจ้ามือขายล่ะ
ครับ และที่เหลือมาเนี่ยที่ติดที่เขียนว่านิดหน่อยนี่ก็คือมันเหลือมาจากที่ไปเสพที่เวียดนาม
อ๋อเขาไปเสพมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าแต่ว่าคุณยู่ยี่เนี่ยจะโดนจับไหมจะต้องเอาไปบำบัดหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับที่ไหนอะไรยังไงไหมมีรายละเอียดไหมคะคุณเกรียงศักดิ์
ก็ข้างในก็มีครับแล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือได้รับการประกันตัวไปโดยแฟนหนุ่มแต่คดีก็ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะเพราะว่าเธอจะต้องแบบมาเดินทางมาที่ศาลก็ยังมาทำคดียังต่อเนื่องอยู่ครับผม
อ๋อ ค่ะ นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่
ครับ
อาจจะไม่ค่อยดีกับเยาวชนเท่าไหร่นักนะคะแต่น้องๆก็ดูเอาไว้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีเหมือนกันเพราะว่าดาราต่อจะให้
ครับ
ถึงจะดัง
ครับ
สวยเซ็กซี่แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อไหร่โดนตำรวจจับแล้วก็อนาคตดับแน่นอน
ครับ ครับแน่นอนครับถึงจะกลับมาแบบมีข่าวดังแต่ก็จะดังในด้านลบ
ใช่ค่ะแล้วคนก็จะจำภาพแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเยาวชนต้องจำไว้เลยว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีถ้าทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเลย
ครับ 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 ครับผม just say no
ค่ะ ท่านี้เลย
ครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ครับผมอีกข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับวัยรุ่นเหมือนกันครับ
วัยรุ่น
โอ้โหเป็นเรื่องอก ผมจะใช้คำว่าอกหักรักคุดนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทครับ
ค่ะ
วันนี้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มันมีเด็กหนุ่มนักศึกษามหาลัยวิทยาลัยรามคำแหง
อืมดิฉันก็จบสถานที่นี้นะ
ก็ไปที่ ครับไปที่สวนดุสิตนี่แหละ
ก็คือไปที่มหาลัยน้องคนนี้เลย
ครับก็ไปตามหาเพื่อนชายที่เป็นสนิทกัน ก็ไปคุย
อ๋อเป็นชายกับชายสนิทกัน
ชายกับชายสนิทกันครับแนบแน่นก็คุยกันตกลงปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะไม่ลงตัว
ค่ะ
นักศึกษา จากมหาลัยรามคำแหง ก็ชักปืนออกมายิง
โอ้โห
กลางมหาลัยนะแล้วก็ต่อหน้าเพื่อนๆ หลายคนเสร็จแล้วปุ๊บก็ จัดการยิงตัวเองตามไปด้วย
ก็คือเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารเรียนด้วย
ครับ ทางเรียนครับแล้วก็
ชั้น 11 แล้วก็ดิฉันมีโอกาสได้เห็นภาพคุณผู้ชมคือทั้งสองเนี่ยระเบิดสมองตัวเองอะ
ครับ
เลือดนี่เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก และเหตุการณ์ที่น่าสลดครับคุณผู้ชมก็คือพ่อแม่ของน้องทั้งคู่มาเดินทางมาก็โอ้โหสภาพหัวใจสลายครับ
ค่ะเพราะว่าเห็นทั้งคู่ก็เสียชีวิตลง ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันคุณผู้ชมต้องไปตามอ่านดูนะคะว่าเขาง้อกันยังไงแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันยังไงทำไมถึงได้เกิดเหตุสลดแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นว่ามีปัญหาไปถึงเรื่องระบบการรักษาความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็มี การตั้งคำถามมากมายครับในวงการนักศึกษาว่าเอ๊ะทำไมรปภ.หรือพนักงานเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
ปล่อยให้มีการพกอาวุธเข้ามาในสถาบันการศึกษาได้
โอ้โหคุณเกียงศักดิ์พูดแบบนี้ดิฉันคิดภาพออกในฐานะคนที่เพิ่งจะ
ครับ
ยังอยู่ในสภาพการศึกษาด้วยนะคะไม่ใช่เพิ่งนะคะยังคงอยู่ในสถานศึกษาด้วยมันตรวจยากนะ
ครับ ครับ ครับเข้าใจครับ
ใส่กระเป๋ามาก็ไม่รู้แล้วว่าข้างในมีอะไร
ก็ตรงนี้ฮะก็คือบางคนก็เสนอว่าถ้าอย่างนั้นต้องไปตรวจทุกคนอาจจะแบบยุ่งยากลำบากก็ใช้วิธีต้องเดินผ่านเครื่อง
โอ้โห ตรวจทุกคนนี่ค้นอย่างกับตม.เลยนะคะ
ใช่ก็ต้องใช้วิธีเดินผ่านเครื่องหรือเปล่าเลยครับแต่อย่างว่าครับเรื่องเหล่านี้คือปัญหามาจากความรุนแรงถ้าจิตใจไม่ใฝ่ความรุนแรงหรือว่าไม่ตัดสินปัญหานั้นปุ๊บก็จะเป็นเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็ไปตามกันดูแล้วกันเดี๋ยวต้องมีผู้ใหญ่หลายคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างล่ะ
ครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับคุณรังสิมานี่ครับคุณรังสิมาเคยติดตามแบบพวกโฆษณาในทางเคเบิลทีวีนะฮะ
โอ้ดิฉันดูบ่อยฉันเป็นคนชอบดูพวกช่องเคเบิลต่างๆ
ครับ โดยเฉพาะช่วงดึกๆหรือว่าทั้งวันเลยนะบางทีที่แบบ
ขายของกันสุดๆ
โอ้โหใช่ตั้งแต่แบบอุปกรณ์เครื่องใช้ยังกระทั่งยารักษาโรคหรือแม้แต่ตอนหลังนี่เขาจะเปลี่ยนคำมาเป็นอาหารเสริม
ค่ะไม่ใช่คำว่ายารักษาโรคนะเป็นอาหารเสริมทำให้หายป่วยก็ดีนะคะเป็นโรคต่างๆกินเข้าไปแล้วก็จะหาย
ครับ ไม่ใช่ ครับ ครับซึ่งอาหารเสริมที่ว่าเนี่ยก็จะอวดอ้างสรรพคุณว่าอาหารเสริมที่ว่าปุ๊บช่วยแก้ โรคมะเร็งช่วยแก้โรคเบาหวาน
อันนี้ได้ยินบ่อยเลยค่ะ
ครับ ก็วันนี้ ได้รับการเปิดเผยจากน้องชายของผู้เสียหายท่านหนึ่งครับบอกว่าพี่ชายเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็เนี่ยติดตามรายการจากเคเบิลทีวีนี่แหละ
ก็คือดูแล้วมันน่าซื้อนะ
ดูน่าซื้อมันใส่กรอกหูทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
มันมีการใช้คำพูดที่ล่อลวงใจได้ดีมากว่ากินแล้วจะหายสุขภาพจะดีขึ้นไม่ใช่ยาเป็นสกัดมาจากธรรมชาตินะต่างๆนานา
ครับ ครับ ใช่ นั่นแหละ ก็กินไปแค่2 เดือนก็ปรากฏว่าอาการทรุดลงเรื่อยๆ
ค่ะ โห
ทรุดลงถึงขั้นที่ก็สิ้นใจเลยครับ
เสียชีวิตเลยนั่นแหละ
เสียชีวิต คุณหมอบอกว่าไตวาย
โอ้โห
เพราะกินไอ้
ไอ้น้ำเนี่ยเข้าไป
จำพวกนี้ ครับนั่นแหละ ครับผม
ค่ะ
นะรายละเอียดก็เดี๋ยวต้องติดตามกันข้างในเพราะว่าหมอเขาก็มาวิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับ
น่าสนใจมาก ค่ะ
ครับอีกเรื่องนึงครับผมว่าโอ้โหนี่เรื่องนี้ ทรมานคนที่รักหมาหรือว่ารักสุนัข คนรักสัตว์เลี้ยงฮะ
ค่ะ
เจ้าของแค้นโกลเด้นเนี่ยดักกัดแล้วไปเลอะฮะ โอ้โห
ก็คือมี
มีดแทงคุณ17 แผล
เรื่องมันเกิดจากสุนัขสองตัวที่กัดกัน
ครับ หมามันไม่ถูกกันหมาก็เลยกัดกัน
เอา ภาษาชาวบ้านเลยหมามันกัดกันนี่แหละ
<laughs> หมามันกัดกันเจ้าของหมาก็คงโมโหแทนหมาฮะ
ค่ะ
ก็เลยทิ่มหมาอีกตัวหนึ่ง
ก็คือแทงหมาตัวที่กัดเลย
ครับ ใช่
แหม
ทิ่มหมาคู่กรณีโอ้แต่
แต่ว่าเจ้าของแค้นโกลเด้น
ครับ
คุณผู้ชมคะลองอ่านดีๆโกลเด้นดักกัดล็อตไวเลอร์นะคะปกติเราจะเคยได้ยินแต่เจ้าหมาล็อตไวเลอร์เนี่ยต้องค่อนดุโหดร้าย
ครับ ก็ล่าสุดจำได้ไหมที่แบบกัดชาวนาจนเสียแขนไปข้างหนึ่งฮะก็คือฝีมือเจ้าล็อตไวเลอร์ครับ
แต่ว่าล็อตไวเลอร์โดนโกลเด้นกัดเนี่ยนะ
ครับก็คงแบบ
โกลเด้นมันดูเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวใหญ่ๆใจดี
นี่ฮะก็คือเป็นเพราะว่าโกลเด้นเสียฟอร์มมามั้งฮะไม่ใช่เพราะว่าล็อตไวเลอร์เสียฟอร์มใช่ไหมเจ้าของเลยยั่วแทน
อ๋อ
ก็ไปฟ้องเจ้าของเจ้าของเลยจัดการซึ่งเจ้าของคนนี้ก็คือเป็นหนุ่มใหญ่ชาวเยอรมัน
ไม่ใช่คนไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็คงจะทราบดีว่าส่วนใหญ่ชาวเยอรมันเขาชอบเลี้ยงพวก
ตัวใหญ่ๆ big size
สัตว์อะไรพวกนี้นะคะก็ไปตามอ่านกันดูค่ะเป็นเรื่องของสุนัขแต่ว่าคนเนี่ยไปเดือดร้อนแทนแล้วก็คดีแบบนี้จะเอาผิดกันได้ยังไง
ครับ ครับ ครับโอ้โหต้องติดตามครับ
น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าคนกลายเป็นมือที่3นำมาสู่การเสียชีวิตของสัตว์ครับ
ต้องไปติดตามอ่านกันดูค่ะ
ครับผม อีกข่าวหนึ่งครับโอ้โหยังติด เข้าสัปดาห์ที่2แล้วนะครับติดตามคดี คนร้ายสังหารโหดนายกเทศมนตรีสงขลาครับ
ค่ะ
คุณพีระ ตันติเสรณี หลังจากที่มีคุณรังสีมาจำรถกระบะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วไปจอดที่ สงขลาสมิลาเรดิโอได้ไหมครับ
จำได้ก็ไปจอดทิ้งไว้แล้วก็มีหลักฐานต่างๆอยู่ตรงนั้นด้วย
ที่ ใช่ ตอนแรกก็เกิดคำถามว่าทำไมคนร้ายดูไปจอดง่ายจัง
ทำไมต้องมาจอดที่นี่
ใช่แล้วดูเหมือนหลักฐานแบบดูประจวบเหมาะง่ายเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้สิ่งที่ว่าง่ายเนี่ยมันโดนขมวดปมมาว่าเหมือนจะมีความเกี่ยวพันกันซะแล้วครับจนกระทั่งวันนี้คนที่ถูกพาดพิงถึงก็คือคุณกิติชูช่วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้แหละฮะเขาวันนี้ก็ส่งทนายความออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ บอกว่าถึงแม้ว่ารถของคนร้ายจะไปจอดที่สถานีวิทยุของตนหรือว่าของผมนี่แหละแต่ว่าผมมันไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ
ค่ะ อ๋อออกมาบอกเลยว่าไม่เกี่ยวแต่จะไม่เกี่ยวยังไงนะคะแล้วก็ตำรวจเนี่ยเขามีหลักฐานปักใจเชื่อมากแค่ไหนต้องติดตามสำหรับคนที่ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกค่ะ
ไม่เกี่ยว ครับ ครับ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องมา1สัปดาห์แล้วนะครับครับอีกเรื่องหนึ่งครับคุณรังสิมาเรื่องนี้ก็คือคมชัดลึกเจาะไว้เป็นประเด็นพิเศษไว้ที่หน้า 3คุณโอบามาจะมาเยือนประเทศไทย
ค่ะ อ๋อหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งมานะคะบารักโอบามาซึ่งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2แล้วจะมาเยือนเมืองไทยเลยเหรอคะ
ครับ ครับ แต่การมาเยือนของคุณโอบามาเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าคุณโอบามามาเพื่อกระชับสัมพันธ์กับชาติในแถบอาเซียน
ก็คือไม่ได้มาบ้านเราบ้านเดียว
ครับ ฝ่ายข่าวทางด้านความมั่นคงเขาก็มองว่าเอ๊ะคุณบารักโอบามามาวันที่18ใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นสองวันเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมาเยือนก่อนนะ
ค่ะ เกี่ยวข้องกันกับเรื่องความมั่นคงทั้งคู่เลยนะ
ครับ แล้วก็ซึ่งตรงนี้เขาก็ไปโยงกับการฝึกโคบาโก ซึ่งปีนี้มีข่าวมาว่าพม่ากับอินเดียเนี่ยซึ่งเดิมไม่เคยเข้ามาร่วมเลยนะแต่ปีนี้เขาว่าจะได้มาสังเกตการณ์
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะมองว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่จะไป สร้างสามเหลี่ยมอำนาจป้องกันสกัดจีนหรือเปล่าเนี่ยน่าสนใจครับ
โอ้โหน่าสนใจมากนะคะกับยุทธศาสตร์นี้ที่บารักโอบามาเขาจะใช้เดินเกมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหรือเปล่านะคะหน้า3วิเคราะห์มาให้แล้วค่ะ
ครับ ครับ
น่าสนใจมากทั้งหน้า1แล้วก็หน้า3นะคะส่วนอีกหน้าหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าคุณเกรียงศักดิ์รออยู่แล้วด้วยค่ะกับหน้าบันเทิงของคมชัดลึกค่ะ
ครับ